สวัสดีคุณผู้ดูครับผมนนทนนท์ครับสวัสดีครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เจอกับ Train to What the Food Season สอง Host นะครับยังไม่มีความพร้อมในการขึ้นซีซั่นสอง พูดง่ายๆว่าก็คือยังโง่อยู่นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า feedback ดีมากเลยนะนะครับเป็นคำด่าคำหยาบคายนะครับเอาเวลากูคืนมาเพราะนั้นมาลองดูกันหน่อยวันนี้เราให้ทำอะไรอ่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวมีอุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงในครัวจากร้าน หกสิบ บาท มาให้นนท์ลองเดาแล้วก็ลองใช้ ชิ้นแรกก่อนเลย
ชิ้นแรกครับอู้คุณดอยโย โหโง่และอวดด้วยติดแคปชั่นด้านล่างเลยนะโง่แต่อวดนี่อันนี้คือสโลแกนเลย อันนี้ทำอะไรวะ เครื่องยัดไส้เหรอแล้วมันยัดอะไรวะ ผมได้กินความโง่ลางๆมาแล้วแม่ครับนนท์กำลังจะได้โง่ออกทีวีอีกแล้วนะครับ
อย่างนี้มันจะบิน
แล้วมันแล้วมันจะบินแล้วก็นี้พี่ยันแนะนำว่าอะไรนะให้เสียบเข้าไปแล้วไงหมุนแล้วมันจะบินบินบิน พี่ยัดพี่ยัดนะพี่ยัดเจ้าของสองร้อย ไอ คิว ที่หายไป <laughs> อ๋อมันมีเบ้าใส่มันอย่างนี้เหรอ ว่าว่ามันพระบุรุษเหรอว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันคือที่ทำเกี๊ยวซ่าปะ
ว่า
เฮ้ยมีให้ลองเลยเหรออย่างตอนเราทำตำส้มตำเราร้องเพลงส้มตำได้จีบเนี่ยมีนะจับจีบขยุมเอานิ้วมืออมนิ้วกลางวางนิ้วกลางพางนิ้วเดินแล้วเอ้ยไปเลื้อยลัดลง เออไม่มีเกี๊ยวอ่ะไม่มีเกี๊ยว ยังไงวะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นแผ่นอย่างนี้มันเป็นเหมือนแบบเหมือนขนมปังอ่ะเหมือนแป้งบันนี่ไง รู้นิดรู้หน่อยไม่ได้ไอเด็กคนนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหรออ้าวสรุปไม่ใช่อ่ะโง่ พอคนโง่ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหมื่นแล้ว พูดเบาๆอ๋อเอาหมูใส่เลยอันเนี้ยแล้วเนี่ยอ๋อเอาไว้ตากเหรอเดี๋ยวไส้แตกเหรอว่าผมทำ What the Food เสร็จซีซั่นหนึ่งแล้วคุณจะมาเถียงผมได้ไงแตก อ๋อแล้วเราก็จัดไงใช่ไหม นี่จ้ะ เฮ้ย เก่งอะไรอุปกรณ์ล้วนๆเลยไม่ใช่ความสามารถเลยเก่งอะไรยิ่งพี่ตบมือผมยิ่งโง่ อันนี้ อันนี้ผมรู้อันนี้ผมเคยเห็นให้ผมทำให้ดูเลยไหมนี่เป็นไงโหดจริยะที่แกะเปลือกมันฝรั่ง แห้งมากเลยเนาะผิวหน้าทาโลชั่นมากจริง ไป หายวะ ผิวหาย ผิวผมอะ เรียบร้อยหกเลอะเทะหมดเดี๋ยวแม่ก็ด่า บอกเลยนะครับว่า ใช้มีดเถอะ เอาจริงแล้วก็เละเทะแม่งเลอะเทอะไปหมดแต่อันนี้นะครับโดยรวมถือว่าก็ใช้ได้เฮ้ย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 อะไรวะ มันคือเกี่ยวกับส้มอ๋อมันมีสันคม แกะเปลือกเหรอเฮ้ย work เหรอ ประเด็นก็คือเลอะเทอะน่ะ เฮ้ย possibility นะ possibility นะ สวยๆนะมีความเป็นไปได้อะแล้วเป็นไปได้ ไปเล่นใบสองนี่สุดยอดเกินไปแล้วในทิศเอ้ยเฮ้ยสำหรับผม work อย่างน้อยปีหนึ่งเองต้องเจอเช้งเม้งอยู่แล้ว สวัสดีครับ น้องเจ้านายเจ้าขุนนะชื่อเจ้าที่นะ จู่ๆ Train to WhatTheFood กลายเป็นรายการ The Shock ไปเลยมึง ผมว่าอันนี้ควรซื้อไหมเฮ้ยอันนี้แนะนำผมเอามือปิดรูปอย่างไวเลยครับเพราะผมอยากให้ทีมงานทายว่าอันนี้เนี่ยคืออะไร อ่ะให้พัดคุณนี่สุดยอดจริงพี่ยัดกับ สองร้อย ไอ คิว ที่หายไป <laughs> มันเป็นที่แบ่งอะโวคาโดอ่ะแบ่งเป็นซี่คว้านเหรอ เออคว้านที่เราใช้กับช้อนไหมหรือใช้กับอะไรก็ได้ที่มันคว้านได้ใช้ตัดต้นไม้ก็คือคว้านอันนั้นขวานสับหน้าพี่ยัดสักทีนึงอะไรวะเนี่ย เรามาลองไหมกับอะโวคาโดไหม
บิดบิด
ไม่ใช่บิดตัว
เออเก่ง
ก็ไม่รู้สินะเก่งแต่กำเนิดอะแต่เกิดมาโง่ โอเคเราจะเริ่มคว้านจากด้านนี้นะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะเป็นยังไงอะเป็นอย่างนี้หรือกดลงไปชิบหายชิบหายแล้วเฮ้ยแต่ดีสวยนะเอาจริง work แต่ประเด็นก็คือไปฟิตเนสสักหน่อยเพราะแม่งใช้แรงเยอะมาก อันนี้นะครับเขาบอกให้เอามือปิดอย่างนี้ไว้ ทายกันมาครับคืออะไรครับ
ที่ล้างมือไม่ให้คาว
ที่ล้างมือไม่ให้คาวให้ตายเหรอสี่ร้อย ไอ คิว ที่หายไปของกองถ่ายนี้ไปแล้วสองคน ชิงเอาไว้เคาะหกร้อย ไอ คิว ที่หายไปฮะ ธรรมก๊อตคนนี้นี่แม่ง top form จริงๆมันเขียนว่า stainless steel soap เป็นสบู่ล้างมือที่เป็น stainless steel เหรอจกป้าอ่ะอย่างนี้เลย อ่ะ เหม็นเหมือนกัน เราจะลองดูนะผ่านน้ำ สบู่ไงวะ นี่เริ่มร้อนแล้วเนี่ยเอาจริงนะ มือผมอย่างเดียวเนี่ยถูกันเนี่ยเดี๋ยวกลิ่นก็หาย หรือเราอาจจะใช้ไม่เป็นก็ได้นะแต่เราถูเนี่ยแม่งไม่เกิดฟองไม่เกิดอะไรอะ เกิดเกิดกล้ามเนื้อช่วงนี้ คือเอาง่ายๆเราไม่รู้หรอก work ไม่ work แต่เรารู้ว่าแค่ระหว่างใช้ตอนเนี้ยแม่งประทับใจ อ่าไปอยู่กับป้าเลยต่อไปครับ คืออะไรวะ ซึ่งไม่ออกผมไม่รู้ ให้เทใส่นี่เหรอ
ใช่เขาเอาไว้รีด
เฮ้ยถ้าอันนี้อยากได้มากทุกคนครับ และนี่คือ ของที่เราจะใช้ลองดูกันก่อน มาเราจะลองดูกันใส่เข้าไป ไหนล็อก โอเค เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ทิศเฮ้ยมาแล้วลาลาสมาลาซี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  โอเคถือว่า work ไหม work ครับ โอเคทีนี้มาที่อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้นะครับถ่ายครับ
ที่วางยาแปรงสีฟัน
เอออ่ะพี่ยัดพี่ยัด
บ้านแมว
บ้านแมวโอ้สุดยอดเลยข้ามจากการไม่ใช้หัวมาเป็นการไม่ใช้ตาแล้ว stem remover อ๋อแกะโคนเหรอแกะแกนอ๋อเหมือนที่ช่วงนี้ไงที่แบบใครเป็นโควิดแล้วก็แกะแกนตัวไง
มันกักกัน
อ๋อโอเคขอบคุณมากมันมีมันมีมันมีซี่ฟันคมข้างในนี่ อ่าใช้ด้านนี้ ก็พอตัว อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
โอเค แล้วก็
อ๋อก็รู้แล้วทีนี้ make sense ง่ายๆแล้วประกบไงวะ อุ้ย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 นี่แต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 ่ แกนข้างในจะหายไปไหมนะครับ ไม่ใช่ แต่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 
แต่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 
ตอนนี้นะไม่ใช่แค่ตรงกลางลูกแม่งแตกเละเทะหมด เฮ้ยอันนี้ถือว่า work นะครับถือว่าคุ้มนะหกสิบบาทนะ อันนี้เหรอ
อ๋อ
อะไรนะดูดไข่ เป็น moment ที่แย่มากคือการที่หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วจู่ผู้หญิงก็เฮ้ยดูดไข่ ดูดไข่ อันนี้ก็คือเครื่องดูดไข่แดงใช่ไหมก็คือเราต้องบีบก่อนเฮ้ย เรียบร้อยกีเป็นสาวเลยกู ผมเคยใน WhatTheFood ตอนเหมือนทำขนมอะแต่ครั้งนั้นเหมือนเราใช้มือปะ
ใช้มือ
เฮ้ยแต่อย่างเงี้ยสวยกว่ามากเลยอะขออีกฟองได้ปะ
เออ
ฮัลโหลสมาฮัลโหลสมาฮัลโหลสมาฮัลโหล ปล่อยปุ๊บ เฮ้ย
ภูมิใจ
สรุปโคตร work แล้วแบบดูดีมาครับเราเดินทางมาที่อุปกรณ์ต่อไปฮัลโหลสมาฮัลโหลสมาฮัลโหล อันนี้เป็นลักษณะเหมือนด้านจับ ที่ขึ้นโซ่จักรยานหรือเปล่า ที่อะไรวะที่มันทำเป็นเกลียวอะผมเคยเห็นเขาทำไอ้นี่ไว้ไอ้ potato อะไรอะที่เป็นไม้ใส่ผงอะ ลองไหม ก็คือมันฝรั่งที่เราใช้เครื่องปอกเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเข้าแล้ว
ค่อยๆเข้า
อุ้ยออกมาเป็นแผ่นสวยจ้ะ
เอ้ย
อ๋ออ๋อมันใช้มีดตรงนี้ แล้วมันพาลงไปเรื่อยๆอ๋อเฮ้ยโอเคมา
อ๋อ
เฮ้ยเอาจานมาดิเดี๋ยวแม่ด่าพ่อ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คมนะ
เฮ้ยอันนี้คือโคตร happy ที่สุดเลยอะอันนี้คือสิ่งที่เราทำไม่ได้ถ้าไม่มีอุปกรณ์เว้ยอันอื่นก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือถ้าเราไม่ไม่ซื้อเนี่ยก็ทำได้ถูกปะหาอะไรทดแทนได้แต่อันเนี้ยยากจะหาสิ่งไหนใดๆมาทดแทน อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมยกมือไหว้เขาด้วยนะเท่าพ่อแม่ผมเลย ลองดูเลยนะ
จ้า
แต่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 โอ้
แต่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 
แต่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 เออจะขาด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 เฮ้ยโคตร work อยากได้เลยอ่ะอันนี้แบบอยากได้เองเลยอ่ะคิดดูดิเฮ้ยแต่ทำได้จริงเฮ้ยอันนี้ดีโคตรดี อันสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย
ผมเดาตรงๆเลยนะตามหน้าตามันนะคือวัสดุนะครับของตัวแทนของพลัง แห่งจันทรา จะลงทัณฑ์แก่เองผมเดาว่ามันคือเครื่องที่เราใส่แบบถั่วฝักยาวอะใส่แล้วเราดันปะ
มันคือที่ตวงมิโซะ
โอ้โหหน้าญี่ปุ่นมากกู หน้ารูมากเหมือนละลายเครื่องอะเหรอเอาเครื่องแกงไปใส่ถูกปะแล้วละลายแสดงว่าใช้กับกะปิบ้านเราก็ได้สิโอ้โหเป็นไงเจอไอเดียผมเข้าไปเครื่องทำมิโซะหมดมูลค่าเลย อ่าหมุนหมุนไปอ๋อเก็บเก็บเหมือนเก็บเกี่ยวทรัพยากรน่ะ เฮ้ย อุ้ยคนคิดมันฉลาดเนอะสำหรับใครที่กังวลว่าเฮ้ยพลาสติกหรือเปล่าแล้วลงไปความร้อนไม่ละลายแย่หรอครับแม่ผมจะได้กินสารโลหะหรือแบบอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นเป็นวัสดุโพลิเมอร์ใช่ไหม
โพลีพอพลี
โพลีพรอพิลีนเรียบร้อยโง่อีกเจ็ดอันนี้นะครับเป็นวัสดุพลาสติก พี พี นะทนความร้อนได้หนึ่งร้อยสี่สิบองศาก็คือดันเครื่องไปเลยเว้ยสมมติเราใส่ในท่อ work แหละแต่ไม่อิน แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ทำซุปมิโซะกินอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบว่า คุณพ่อผมผมคิดถึงคุณพ่อสมัยสงครามโลกที่คุณพ่อมาช่วยสู้ที่กาญจนบุรีแล้วตกหลุมรักกับคุณแม่คุณแม่อังอังอาลีนังอังอังเนี่ย ด้านนี้ได้ถือว่า work แต่ถามว่าวันนี้ประทับใจอะไรสุดในสิบอย่างใช่ไหม อันนี้ครับ เฮ้ยไอ้หนูลูกเอามานี่ลูก ไอ้หนูเอาไปเล่นนะลูก ทีมงานกำลังนั่งเหลาเลยจริงๆต้องบอกประทับใจหลายอย่างเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพิเศษมากคือไอ้เครื่องนี้เครื่องอื่นๆเนี่ยเราหาอะไรมาใช้แทนได้อันนี้เป็นของที่เราต้องมีเพราะเราไม่สามารถทำเองได้และหาอย่างอื่นทดแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิบอย่างในโจทย์ของทุกอย่างหกสิบบาทมีประโยชน์แค่ไหน ใน Train to What the Food นะครับฝากทุกคนนะครับติดตามกับ Train to What the Food ด้วยนี่เรา train กันขนาดนี้แล้วนะซีซั่นสองนะครับผมอยากให้ไปดูเรายังมีแขกรับเชิญที่มาช่วยพัฒนาครัวของเราและฝีปากของเราให้ถอยหลังถอยหลังอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับไปดูกันได้นะครับ What the Food ซีซั่นสองครับฝากไว้ด้วยครับ